มาที่วัดโพ
ครับ
นะครับ กบเจานะครับก็ต้องมาขอพรนะครับหรือว่ามามูที่นี่ฮะพี่แท่ง
ตรงนี้เรียกว่าอะไร
หอสวดมนต์
หอสวดมนต์
ซึ่งเป็นกุฏิเก่าของเกจิของที่นี่ก็คือหลวงพ่อเมียน
หลวงพ่อเมียน
ครับท่านในอดีตท่านน่าจะจำวัดห้องนี้
อ๋อ กุฏิท่านอยู่ตรงนี้ด้วย
นะครับ ครับ
นะครับแล้วก็พระศรีอานก็อยู่ที่หอสวดมนต์
องค์นี้ ครับก็มีอายุเก่าแก่ประมาณรัตนโกสินทร์
โอ้โห
นะครับ
สองร้อยกว่าปี
อยู่กับวัดมานานครับ
ฮะ
เขาว่ากันว่าเรื่องยศเรื่องตำแหน่งเรื่องของการเลื่อนขั้นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเรื่องของการค้าการขาย
ครับ ฮะ การเรียนการงานได้ไหมได้หมดแล้วนะ
ได้หมด ก็เรื่องความสำเร็จแล้วครับ
ความก้าวหน้าครับในชีวิต
ครับ
นะ
มาขอกับ
เห็นมีไข่ต้มมีผลไม้
องค์ท่าน นี่คือสิ่งที่ประชาชนนำมาถวายเราก็
อ่า กราบท่าน
กราบท่านแล้วก็ขอ
กราบท่านตั้งจิตตั้งใจให้ดี
ใช่ครับ
นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังก็กราบนะครับแล้วก็ขอท่านนะครับมามาถึงวัดโพแล้ว
ครับ ครับ เอาเลยฮะ
พระศรีอริยเมตไตรหรือที่นิยมเรียกกันว่าพระศรีอานท่านเป็นพระโพธิสัตว์ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าเป็นองค์สุดท้ายแห่งภัทรกัปนี้ตามความเชื่อในพุทธศาสนาเป็นที่เคารพของชาวบ้านซึ่งใครที่มาขอพรก็จะสำเร็จผลกันมากมายจนชาวบ้านบางคนก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อสำเร็จล่ะครับ เมื่อได้กราบขอพรพระศรีอานกันเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาฟังเรื่องราวความเป็นมาของท่านและหอสวดมนต์หลังนี้ที่ท่านเจ้าอาวาสจะเมตตามาบอกเล่าให้กับพวกเราได้ฟังไปพร้อมๆกันล่ะครับ
นมัสการครับ
เจริญพรครับ
ครับ นมัสการครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับพระมหาสิทธิชัยนะครับเจ้าวาดวัดโพธิ์กบเจา
ครับ ครับ
เรื่องราวของพระศรีอาน
ครับ
ว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับครับ
ปกติหลวงพ่อพระศรีอานก็อยู่ที่กับวัดเนี่ยนะ ช่วงสักพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสี่ก็ราวสักสองร้อยกว่าปี โดยประมาณ
ฮะ
ครับ
เป็นเป็นสมบัติของวัด
ฮะ
ครับ
ตามที่ให้พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยามาสำรวจใช่ใช่เพื่อจะได้รู้ว่าประมาณยุคประมาณยุค
อืม อ๋อนี่นี่
ต้นรัตนโกสินทร์แหละฮะเขา
ใช่ครับ
อ๋อนี่นี่
ว่านะ
ประมาณ
เอาเอาหน่วยงานที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับ
มาดูเลยนะ
ใช่ครับ
เราจะได้ไม่เข้าใจผิด
ใช่ครับของที่มีอายุเกินห้าสิบปีไปแล้วให้สำรวจขึ้นทะเบียนไว้
อ๋อ
ใช่ครับเราก็เลยขึ้นทะเบียนไว้ไว้หมดแล้ว
อ๋อมันเป็นระเบียบอยู่แล้วของทางจังหวัด
ใช่เราถึงได้กล้าเปิดให้ให้ให้รายการนี้รายการแรกนะเขามาถ่าย
อ๋อเหรอฮะ ครับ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 
เป็นรายการแรกเลยที่เราให้เขามาถ่าย
หนุ่มแท่งอารามทัวร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านเจ้าอาวาสที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราอย่างสูงภูมิใจสุดๆไปเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ใครสร้างมาจากไหนยังไงอะไรเงี้ย
เจ้านายชั้นผู้ใหญ่
อือฮึ
เขาพูดไว้แค่นั้นใช่ครับ
รัตนโกสินทร์นะครับ
แต่ตรวจนะครับนะฮะตัว ตัวเนื้อแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็คือเป็นของเก่าจริง
ของเก่าครับไม่มีทองคำอยู่ข้างใน
อ่า อ่า
แท้
แท้ครับแท้
พูดง่ายๆเก่าแท้
เก่า
นะครับ
เราสำรวจมาเพราะตอนนี้รักองค์รักคอลอน
ฮะ
เราถึงได้เห็นเนื้อโลหะด้านใน
ครับ
ก็เลยทำการสแกนดู
อือฮึ
ถือว่าสมบูรณ์
เป็นศิลปะที่รัตนโกสินทร์ค้นคิดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตามตามแบบที่สำรวจได้นะ
ครับแล้วคนมาไหว้มาขอนี่เรื่องอะไรกันครับ
การงานนะ
อืม
การงานข้าราชการเนี่ยเยอะ
ครับ
เรื่องยศเรื่องตำแหน่ง
ใช่ครับ
เรื่องความเจริญรุ่งเรือง
หน้าที่นะ
หน้าที่การงาน
นะครับ
อ่าตรงนี้คือหอสวดมนต์
หอสวดมนต์หลวงพ่อครับเป็น
นานหรือยังครับสร้างไม่นานยังฮะ
สมัยหลวงปู่ครับหอสวดมนต์นี้เป็นกุฏิเก่าหลวงปู่สมัยก่อนหลวงปู่นั่งรับแขก
อ๋อ
ตรงนี้
นั่งตรงนั้นตรงนี้เลย
อ๋อฮะตรงนั้น
ใช่
ที่บอกว่ารักษาโรคอะไรต่ออะไรคือตรงนี้
ใช่ครับ ใช่
อ๋อห้องนอนหลวงปู่อันนี้
ห้องนอนอยู่นี่สำหรับหลวงพ่อเข้าจำวัด
ครับ
ครับ
นะตื่นเช้ามาส่งน้ำอะไรเรียบร้อยออกมาแขกมาแล้ว
ออกมานั่งรับแขก ใช่แขกมาทั้งวัน
ทั้งวันและทุกวันนี้ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้ใช้อะไรละ
เราเอาไว้เอาไว้ให้พระสวดมนต์
อ๋อเอาไว้สวดมนต์ก็คือหอสวดมนต์ที่นี่
ทำวัดสวดมนต์กันที่นี่ เราถึงได้ให้เปิดเป็นเวลาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับนะฮะท่านผู้ชมจะมาขอพรมาไหว้พระศรีอาริย์นะครับวัดโพนะฮะก็มาตามเวลาที่บอกได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ